ครับก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ วันนี้ศาลปกครองกลางก็ได้มีคำพิพากษา กรณีที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนและพี่น้องชาวชุมชนรัชดา หกสิบสี่ และก็ หกสิบหก ได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางเพื่อขอให้เพิกถอนรายงาน อี เอ โครงการรัชดาลอฟ ศุภาลัยลอฟ รัชดาวงศ์สว่าง นะครับ วันนี้ศาลปกครองกลาง มีคำพิพากษาให้เพิกถอนมติของคณะกรรมการ ผู้ชำนาญการ พิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม นะครับของกทมนะครับซึ่งก็ทำให้ รายงาน อี เอ ของโครงการนี้ถูกเพิกถอนไปทั้งหมดนะครับทั้งเล่ม โดยศาลให้เหตุผลว่าโครงการดังกล่าวเนี่ย จะส่งผลกระทบด้านการบัง แสงแดดแล้วก็บังทิศทางลมนะครับ ทำให้ชาวบ้านในรัศมี ตั้งแต่หนึ่งร้อยเมตรไปจนถึง หนึ่งพัน เมตรเนี่ยได้รับผลกระทบระยะยาว แล้วก็ไม่ได้มีใน อี เอ ไม่ได้มีมาตรการออกมาแก้ไข ที่เป็นที่เชื่อใจหรือเชื่อมั่นของชาวบ้านได้ เราก็ไม่ได้ไปศึกษา ประชาชนที่ อาจได้รับผลกระทบในรัศมีดังกล่าวให้ครอบคลุมนะครับศาลก็เลยเห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็เลย พิจารณาเพิกถอนรายงานฉบับนี้ออกไปซึ่งสอดคล้องกับ คำสั่ง คุ้มครองชั่วคราวซึ่งศาลได้มีคำสั่งตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี หกห้า แล้วนะครับว่าให้ยุติการดำเนินกิจกรรมหรือการก่อสร้างไว้พลางก่อนจนกว่าคดีจะเป็นที่สุดหรือถึงที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ศาลก็ได้พิพากษายืนยันเช่นเดียวกันกับคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับงั้นทำให้โครงการนี้ต้องยุติการประกอบกิจการการก่อสร้างไปโดยปริยายแม้ว่าขณะนี้จะได้มีการก่อสร้าง ลงเสาเข็มไปบางส่วนแล้วก็ตามนะครับซึ่งหลังจากนี้ สมาคมและชาวบ้านก็คงจะดำเนินการให้ผู้ประกอบการหรือผู้รับเหมา ย้ายเครนนะครับหรือ วัสดุต่างๆที่มาดำเนินกิจกรรมก่อสร้างออกไปเพราะว่าเครนที่ตั้งอยู่ขณะนี้เนี่ยมีความสูงมากแล้วก็มีความเสี่ยงเพราะว่าหากมีกระแสลมทิศทางลมพัดผ่านมาอย่างรุนแรงก็อาจจะทำให้เครนล้มก่อให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านนะครับ